ทำอะไรเนี่ยอ้อน
วาดภาพ
วาดให้ใคร
คุณดา
อวยพรครูดาดิอวยพรครูดาดิ
ขอให้ครูดามีความสุขในวันแต่งงานครับ
โป้งวาดอะไรเนี่ย
ก็วาดครูดาค่ะ
วาดครูดาใคร พี่เก๋
ใช่ค่ะ
อวยพรครูดาหน่อยดิ
ขอให้เขารักกัน
หันมาหันมา
ขอให้รักกันนานๆ
ไอ้ต้อ
ครับ
อะไรเนี่ย
หัวใจ
หัวใจ
ดอกไม้
อันนั้นนั่นนะ อวยพรให้ครูดาหน่อยดิ
ขอให้ครูดามีความสุขและรักกันนาน
นะขอให้มีลูกหน้าตาอย่างมึง
ๆไม่ใช่ครับ
<laughs> หนูส้ม หนูส้มเขียนอะไรจ๊ะ
เฮ้ยขอแปรง
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
ว่าครูอย่าเพิ่งถามผู้หญิง
ฮะ
เดี๋ยวผู้หญิงหัวใจค่ะ
ให้ใครเนี่ย
มีครูดา
ให้ครูดาแล้วครูดา แล้วครูดาอวยพรครูดาหน่อยดิ แล้วอย่าเขินแล้ว
อย่ามาโดนนะขอให้คุณดามีความสุข
รักกันนานๆนะ
ค่ะ
เออ
ตาม
อ้าว
ไปรู้
โอ้ ชื่อเจ้าบ่าวเว้ย เก็บหันมาเร็วเขียนว่าอะไรกิ๊บว่าอะไร
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้จริง
อ่ะอวยพรครูดาหน่อยอวยพรครูดาหน่อย
ๆขอให้ครูดามีความสุขในวันแต่งงานที่3 มีนา
นะ
2555ค่ะ
แล้วไปงานครูดาปะ
ไม่ได้การ์ดนะคะ
ไม่ได้การ์ดครูได้เหรอ อวยพรหน่อยด้วยอ้าม
ขอให้ครูดามีความสุขอยู่กับพี่เก๋นานๆ
นะ
สีขาวแล้ว
อ้าม เร็ว
ขอให้ครูดามีความสุขแล้วก็รักกับพี่เก๋ไปนานๆจนแก่จนเฒ่าค่ะ
อ่า